สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Night Crows นะครับผม แต่ว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาแนะนำเกมนะครับ แต่จะมาแนะนำกิจกรรมดีๆ จากทาง GuildFi นั่นเองนะครับ โดยในตอนนี้นะครับทาง GuildFi เนี่ยจะมีกิจกรรมพิเศษที่จะร่วมมือกับทางค่าย WEMIX นะครับ แล้วก็เกม Night Crows นั่นเองนะ จะให้เราทำการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ เพื่อรับของรางวัลมากมายจากทาง GuildFi แล้วก็จากเกม Night Crows เองด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการลงทะเบียนเนี่ยจะต้องลงทะเบียนแบบไหนแล้วก็รางวัลจะมีอะไรบ้างเนาะ อันดับแรกเลยสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ให้กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับที่ผมได้มีการแปะไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะ เราสามารถเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ กดติ๊กเข้ามาแล้วก็นี่เลย เลือกเป็นภาษาไทยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีบอกไว้ชัดเจนนะครับว่าทางด้านของ GuildFi เนี่ยก็จะร่วมมือกับทางค่าย WEMIX นะครับเพื่อที่จะลงทะเบียนล่วงหน้ากับเกม Night Crows นั่นเองนะครับ รางวัลที่เราจะได้รับมีรางวัลอะไรบ้าง เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะ นี่เลยฮะ นี่เห็นไหมอ่า ก็จะมีอยู่แบบ สอง แบบด้วยกันนะครับ ก็คือรางวัลแรกที่เราจะได้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นรางวัลตรงนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดรางวัลกันแล้วครับ กดเข้ามาตรงนี้นะครับรายละเอียดรางวัลที่เราจะได้เนี่ยจากทาง GuildFi ก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของกล่องเริ่มต้นการผจญภัยนะครับ ผมก็จะมียาสกัดโจมตีนะครับ เป็นแบบผูกมัดนะ ทั้งหมด สี่ อันด้วยกันนะครับ ก็จะมีอย่างละห้านะตรงนี้เห็นไหมอ่ามียาสกัดชัยชนะนะครับอย่างละห้านะครับ ผมมียาสกัดพิทักษ์นะครับได้ ห้า ชิ้นเหมือนกัน แล้วก็มีตะกร้าอาหารนะครับห้าชิ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลจากทาง Night Crows ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นหมาป่าสีเงินนะครับ อีกาลติการนะครับผมแล้วก็มีเหรียญกิจกรรมการเดินทางครั้งใหม่ แล้วก็มีทอง ห้าแสนนะครับ และจะมีกล่องสนับสนุนการเติบโตนะครับ ผมจะบอกว่าไอเทมต่างๆเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับในช่วงแรกที่เรามาทำการเริ่มเล่นเกม Night Crows นะครับผมถ้าเกิดเรามีของเหล่านี้เนี่ยคือมันจะสะดวกสบายมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยควรจะมาลงทะเบียนไว้นะครับ ผมบอกเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครเล็งที่จะเล่นเกม Night Crows อยู่แล้วนะครับผมโอเค ต่อมานะครับจะเป็นของรางวัลเอ่ออีกอันนึงนะครับที่เราเอ่อแบบว่ามีสิทธิ์ที่จะได้นะ อันนี้ต้องไปลุ้นรางวัลอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดคุณได้เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห คุณมีเงินไปเติมเกมแบบ Night Crows แบบซื้อของเปิดกาชาอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับ หรือว่าจะเอามาแลกเป็นเงินจริงๆของคุณก็ได้นะครับ ก็คืออันนี้เห็นไหมเนี่ยจะเป็นรางวัลนะครับ สามพัน WEMIX ดอลลาร์นะครับผมอ่าให้เราทำการกรอกที่อยู่ wallet นะครับ ก็ตัว wallet เนี่ยผมบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีในส่วนของตัว wallet เนี่ยก็คือให้คุณไปโหลดในส่วนของ Play Wallet มาก่อน หรือว่าจะโหลดตัว Una มาก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยโหลดได้ทั้งสองแบบ แต่ผมจะแนะนำเป็น Play Wallet ละกันนะครับ ก็ไปโหลดมา พอโหลดมาเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ทำการสมัครอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเอาตัวเลข wallet เนี่ยมาใส่ตรงด้านล่างตรงนี้ ตัวของรางวัลเนี่ยจะแบ่งเป็น สอง แบบนะครับ ก็คือรางวัลที่หนึ่งเนี่ยคือ หนึ่งพัน พันห้าร้อย WEMIX ดอลลาร์นะหนึ่งรางวัลด้วยกันนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณโชคดีมากๆ คุณก็อาจจะได้ ส่วนรางวัลต่อมาก็คือ สามร้อย WEMIX ดอลลาร์นะครับ อันนี้เนี่ยจะเอ่อห้ารางวัลด้วยกันนะครับที่แจกนะอ่ะเดี๋ยวเราเอาในส่วนของตรง wallet นะครับมาใส่ เดี๋ยวผมจะเอา wallet ของผมมาใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะได้ wallet มาแล้วนะครับ ก็เอาใส่มาเลย อันนี้จะเป็นเลข wallet ของผมนะครับ ใครอยากจะส่งอะไรมาให้ผมก็ส่งได้นะฮะไม่ว่ากัน โอเค ก็กดยืนยันนะครับ พอใส่ wallet เรียบร้อยแล้วเนาะ กดไปเลยครับ นี่ อ่า เห็นไหมฮะ แค่นี้แหละครับ ก็รอลุ้นเอานะครับว่าเราจะได้รางวัลหรือเปล่านะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากลับเข้ามาที่ตรงนี้อีกอันหนึงนะครับ อ่า ผมลืมบอกไปว่าคุณต้องทำการกดเข้าไปลงทะเบียนที่หน้าเอ่อเว็บไซต์ของทางเกม Night Crows ด้วยนะ เนี่ยกดเข้ามาตรงนี้นะครับคำว่าลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ มันก็จะพาเรามาที่หน้าเว็บไซต์ของทางเกม Night Crows อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็คุณก็มาเลือกตรงนี้ครับ Pre-register ตรงนี้นะฮะ กดติ๊กเข้าไปเลย ก็จะพาเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อันนี้คือของรางวัลที่เราจะได้จากทาง Night Crows นั่นเองนะ คุณจะใช้กี่อีเมลก็แล้วแต่นะครับ เพื่อที่จะเอามาเล่นเกมนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่อีเมลก่อน พอใส่อีเมลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กด send ตรงนี้ได้เลยนะ ปึ๊บ นี่ เขาก็จะทำการแบบว่าให้เรามากดตรงนี้นะ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ตัวรหัสเนี่ยจะส่งไปที่ในส่วนของ Gmail ของเราอีกทีหนึ่ง ให้เราเอาตัวโค้ดนะครับ รหัสที่ทางเว็บไซต์ในส่งไปนะครับ ให้เอามาใส่นะครับ ตรงนี้นะ ด้านล่างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเอามาใส่ก่อน ได้รหัสมาแล้วนะครับ สาม ห้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด อ่ะ เรียบร้อยแล้วก็กด confirm ไปได้เลย ปึ๊บ นี่นะครับอ่า แค่นี้นะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้เนี่ย แสดงว่าเราทำการลงทะเบียนอีเมลนั้นๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มารอรับรางวัลได้เลยตอนที่เกมเปิดนะครับ อันนี้เนี่ยเราได้รางวัลชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับผม ส่วนตัวที่เป็น WEMIX ดอลลาร์เนี่ยก็ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่ง ส่วนต่อมาก็จะเป็นการสมัคร GuildFi Account นะครับสำหรับคนที่ต้องการสิทธิพิเศษต่างๆ จากทาง Guildfi เพิ่มเติมนะ เมื่อคุณสมัคร GuildFi Account แล้วเนี่ยคุณก็จะได้สิทธิพิเศษจากเกมดังๆ หลากหลายเกมมากเลยนะครับ เพราะว่าทาง GuildFi เนี่ยจะมีกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ร่วมมือกับหลากหลายเกมเลยนะ เนี่ยเห็นไหมเลื่อนลงมาดูก็จะมีข่าวสารต่างๆนะครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราได้มาทำการร่วมสนุกกันนะครับ ส่วนใครที่สนใจก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัคร GuildFi Account แล้วกันนะครับ ว่ามันสมัครแบบไหนยังไงบ้างนะครับผม พอเราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เรากดเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับ Join GuildFi นะครับผมก็กดติ๊กเข้าไป อ่า พอเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม ก็ให้เราทำการใส่อีเมลที่เราต้องการจะลงทะเบียนนะครับ ก็กด Regis เข้าไปนะ เป็นการสมัครในส่วนของทาง GuildFi นะครับ ใส่อีเมลไป ใส่ password อะไรไปให้เรียบร้อย หรือว่าเราจะมากด Regis ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่อีเมลตรงนี้ เดี๋ยวขอใส่สักครู่ หลังจากเราใส่อีเมลแล้วก็ password เรียบร้อยนะครับ ก็กด Regis เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะ กดไปครับปั๊บทีนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะก็คือทางตัวเว็บไซต์เนี่ยจะส่ง โอ ที พี เข้าไปให้เราที่อีเมลของเราที่ทำการลงทะเบียนไว้นะครับให้เราเข้าไปที่หน้าอีเมลของเรานะครับพอได้เลข โอ ที พี มาแล้วนะครับก็เอามาใส่ได้เลยของผมเนี่ยจะเป็น สาม แปด สี่ เจ็ด แปด เก้า นะครับอ่ะเรียบร้อยก็กด confirm ได้เลย ปั๊บนี่นะฮะก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็มาทำการกด set my username นะครับก็กดไปเลยเราก็ทำการตั้งชื่อไปเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมตั้งชื่อเป็นนี่แล้วกันนะโอเคปั๊บนี่นะครับแล้วก็กด save นี่เสร็จแล้วเห็นไหมอ่าหลังจากนั้นนะครับก็ทำการกด start Guildfi ไปได้เลยปั๊บนี่นะครับอ่าพอเราทำการกด start ไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับว่าเราเลเวลเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับจะมีให้ทำการแบบว่า connect wallet ด้วยนะครับเพียงเท่านี้ก็จะเป็นการสมัคร Guildfi Account แล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะสามารถมาทำการร่วมกิจกรรมต่างๆที่ทาง Guildfi เนี่ยมีให้เราร่วมสนุกได้นั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมจากเกม Night Crows นะครับก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันด้วยกันละกันนะครับส่วนกิจกรรมอื่นๆในตอนนี้หรือว่าในอนาคตจากทาง Guildfi ก็สามารถเลื่อนลงมาดูด้านล่างตรงนี้ได้นะครับก็จะมีข่าวสารบอกนั่นเองนะครับผมและนี่ก็จะเป็นรายละเอียดกิจกรรมทั้งหมดนะครับจากทาง Guildfi ที่ร่วมมือกับทางค่าย WEMIX นะครับที่ทำการลงทะเบียนล่วงหน้าเกม Night Crows นั่นเองนะสำหรับใครที่สนใจนะครับลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับสามารถที่จะไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้เลยนะครับซึ่งในส่วนของการลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยเราจะสามารถร่วมลงทะเบียนล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่เกมเปิดให้เข้าเล่นเลยนั่นเองนะครับผมยังไงก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมจะเอามาฝากไว้เท่านี้ใครที่มีอะไรสอบถามนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปแล้วสวัสดีทุกคนครับผม